แพะ อ้วนดีนะครับเนาะ
ครับเนี่ยน้ำมักที่ผสมครับ
โอ้อ้วนทุกตัวเลยครับ
สมน้ำ
น้ำมัก
ครับ
ผสมน้ำให้แพะกิน
สมน้ำแพะกินในทุกมื้อท้องใกล้คลอดครับสองแม่นี่แม่สาว
ท้อง ใกล้คลอด
ครับ แพะสาว อายุปีหนึ่ง น้ำมักครับ
น้ำมัก
น้ำมักสมุนไพรมักเองใช้เอง
ครับ ใส่ผสมน้ำ
ผสมน้ำมากินทุกมื้อครับ
เพื่อยังครับ
บำรุงครับ
โอ้ แพะก็จะมีสุขภาพที่ แข็งแรงขึ้นนะครับเนาะ
ครับผมอ้วนสมบูรณ์ เขาเป็นมั่นเงา
สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาเขามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงแพะครับผม มาหาความรู้เพิ่มเติมคือเก่าครับ ว่ามีวิธีการเลี้ยงแบบใดนะครับเนาะสำหรับฟาร์มต่างๆครับ มื้อนี้อยู่กับอ้ายชายคนหนึ่งครับเพิ่นเลี้ยงแพะนะครับเนาะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ชื่อเอครับ
ชื่อเอ
ครับ
เลี้ยงแพะมานานยังครับ
เลี้ยงมา6 ปีครับ
6 ปี
ครับ
เป็นหยังคือสนใจมาเลี้ยงแพะครับ
ก็รายได้มันบ่คงที่ก็เลยเอาหาอาชีพเสริมเลี้ยงแพะ
อ๋อเลี้ยงแพะเป็นอาชีพเสริม
ครับ
ครับปัจจุบันเลี้ยงอยู่จักตัวครับ
ตอนนี้เหลืออยู่32ครับ
32ตอนแรกเลยเริ่มเลี้ยงมาเนี่ยไปรับมากี่ตัวครับยังไง
มาซื้อมา4แม่ครับ
4แม่
ครับซื้อมาเลี้ยงได้5 ปี
5 ปี
ราคายกฝูงไป150,000 ครับ
150,000 กี่ตัวครับ
60ครับ
60โอ้
หลังจากที่ก่อนขายยกฝูงขายไปเรื่อยๆทยอยขาย อันนี้ชุดนี้มาใหม่เพิ่งได้ปีหนึ่งครับ
ครับ ปีหนึ่งเนาะ
ซื้อมา15 ตัว
เลี้ยงเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
ลูกผสมครับ
มีพ่อพันธุ์จักตัวครับ
พ่อพันธุ์ผมเปลี่ยนเรื่อยครับยังบ่มีหลักเกณฑ์ตัวไหนเป็นชั่วเพราะว่าผมจะซื้อวัยรุ่นมา
ครับ
ซื้อวัยรุ่นมาทับได้แต่คนมีต่อผมก็ขายต่อไป
ครับตอนนี้มีกี่ตัวในฟาร์ม
ตอนนี้วัยรุ่นมีชื่อ2ครับพ่อพันธุ์
ที่ใส่ผสมนะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตัวไหน
ตัว นอนอยู่นี่ครับพูดนะ
ก็คือว่าอายเลี้ยงบนคอกบ่หรือว่าไ
ไล่ทุ่งครับ
ล่ทุ่ง
ครับ
อันนี้ก็คือพาเขามาแล้วเนาะ
เขามาแล้วเขามาพักกลางวัน
ครับ
ออกไปอีกรอบประมาณบ่าย 2หรือบ่าย 3ครับ
อ๋อ
ตอนเช้าประมาณ9 โมงครับ
9 โมง อันนี้เป็นสายพันธุ์ไหนครับ
บอผสมครับ
ผสมเนาะอายุครับ
ประมาณ11 เดือนครับ
11 เดือนโอ้วัยรุ่นอยู่
ครับ
ทับเก่งบ่ครับ
เก่งครับหาวครับเนี่ยคู่ขาเพิ่น
หาว หาวดง
คู่ขาก็ประมาณ8 เดือนครับ
ครับ
แย่งกันทับไม่มีสองตัว
ครับ ก็อ้ายเฮ็ดคอกเนี่ยหมดไปหลายบ่ครับ
ผมไม่ผมใช้ส่วนตัวครับ
ครับ
แล้วก็สร้างเอง
สร้างเอง
ครับ ก็งบประมาณก็บ่หลายครับเพราะว่าเฮ็ดเองทุกอย่างอุปกรณ์ของตัวเองทุกอย่างหมด
โอ้เป็นไม้ของเจ้าของเองเนาะ
ครับ
ครับ
มีแต่ซื้อตะปูสังกะสี
ซื้อตะปูสังกะสี
ครับ
ก็เรียกได้ว่าลงทุนไปบ่หลายเนาะอ้ายเนาะ
บ่หลายครับบ่หลาย
ครับ เลี้ยงมาแล้วก็ล่อขายยกฝูง
ครับ
ครับ ขายตอนนั้นหมดไอ้60ตัวเนาะ
ครับ
ได้เงินไปหลายบ่ครับ
150,000ครับ
150,000โอ
แต่ว่าก่อนจากนั้นก็ทยอยขายปีละประมาณ6-7
้
หมื่น
ครับ ถือว่ามันเป็นรายได้ที่ดีบ่ครับ
ดีครับ
ดีเนาะ
มันคลอดเร็ว
คลอดเร็ว ปีหนึ่งสองคอก
ปีครับปีหนึ่งสองคอก อย่างนี้ก็ได้แล้วลูกมันก็ขายไปแล้วคอกก่อน
เขาให้ลูกแฝดบ่ครับ
ครับลูกแฝด แฝดสองแฝดสามนี่แฝดสาม
แฝดสามก็มี
ครับ
โอ้ครับ อาหารที่ใส่อยู่บนคอกนี่มีหยังแหน่ครับ
บนคอกสิเป็นตอนนี้มีเปลือกถั่วกับมันตากแห้งครับ
เปลือกถั่วกับมันปากตากแห้ง
ครับ
แพะเขาชอบบ่ครับ
มักครับ
มัก
ครับมักหลาย
มักหลาย
พวกถั่วตากแห้งนี่มักไอ้มัน
ครับ
สำปะหลังตากแห้งครับ
ในการเลี้ยงแพะนี่อ้ายไปศึกษาไปเรียนรู้มาจั่งใดครับ
ก็มีผู้ใหญ่เขาอยู่คอกใกล้ๆนะครับ ส่วนหนึ่งบางส่วนก็ทางอินเทอร์เน็ตทาง
ส่วน
YouTube นี่ครับ
ทาง YouTube
ครับ
แล้วก็คนใกล้บ้านเนาะเขาเลี้ยงอยู่
ครับ
อันนี้เป็นใบหยังครับ
ใบมะขามเทศครับ
ใบมะขามเทศ
ครับ
เขาก็กินได้ทุกอย่างเนาะ
กินได้ทั้งใบทั้งเปลือกครับทอดแทะ
ครับ
<chuckles> อันนี้เสริมแม่บ่ได้ไปนำฝูง คลอดลูกใหม่
ครับโอ้คอกอาจจะสร้างแบบ บ่ต้องใส่ทุนหลายเนาะ
ครับ ก็เฮ็ดไปผู้เดียวเรื่อยๆ
เป็นไม้ของตะของเอง
ไม้ก็ผ่าเอา ครับ ไม้ก็ตัดมาเอา
ครับ
ลงทุนสังกะสีกับตะปูครับ แล้วก็ผ้าลี่
น่าจะเบิดบ่หลายเนาะ
ประมาณหมื่นครับน่าจะอยู่ครับ
ประมาณหมื่น ครับ ของอ้ายผมเห็นเป็นสองส่วนเนี่ยคือแบ่งยังไงครับ
ตอนแรกอยู่แค่นั้นครับ อันนี้มันหลายผมเลยขยายมาอีก
ขยายมาอีก
ครับ
โอ้
อันนั้นคอกแรกอยู่ช่วงฝั่งนู้น
ขยายคอก
ครับ อันนี้มันเพราะว่ามันหลายขึ้นผมเลยขยายคอกมาอีก
ครับ กลางคืนนี่เปิดไฟ
บ่เปิดครับ
บ่เปิด
ครับ
เราไล่ยุงเขานี่คือว่าล้อมอย่างเดียวบ่
ล้อมอย่างเดียวครับ
อ๋อล้อมไผ่อย่างเดียว
ครับ
อยู่
ก็มันก็อยู่มั่งบ่อยู่มั่งเข้ามาหน่อย
เขามาหน่อยเนาะ
ครับ ถ้าหน้าฝนก็หลายก็สุมไฟซอยครับ
ครับผม ตัวพอเขาเอ้ยตัวผู้นี่เขาทะเลาะกันแม่นบ่ครับมีสองตัว
ก็มีหยอกกันเนี่ยครับ
หยอกกันแน่
บ่จริงบ่จังนะ
อ้ายครับ ในการถ่ายยาพยาธิในการฉีดยาบำรุงเพิ่มเติมนี่อ้ายเฮ็ดจั่งใดครับ
พยาธิก็มีผมใช้กับพยาธิเม็ดเลือดกับพยาธิภายนอกภายใน
อืม
แล้วก็มีอะเบนเทลมั่ง ความถี่ประมาณปีละสองรอบ
6 เดือนต่อหนึ่ง
ครับ
เป็นแบบฉีดหรือแบบกรอกครับ
แล้ว ทั้งฉีดทั้งกรอกครับ
ทั้งฉีดทั้งกรอก
แต่ว่าถ้าผมอยู่ปัจจุบันผมใช้น้ำมักครับ
น้ำหมัก
น้ำมักสมุนไพรมักเองใช้เอง
อืม ครับ ใส่ผสมน้ำ
ผสมน้ำมากินทุกมื้อครับ
เพื่อหยังครับ
บำรุงครับ
โอ้ แพะก็จะมีสุขภาพที่ แข็งแรงขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับผมอ้วนสมบูรณ์ เขาเป็นมั่นเงา
ลูก เขาเนี่ยให้ดีบ่ครับ
ดีครับ
ออกบ่อยเนาะ
ครับ ก็ตกปีละสองครับ
ปีละสอง
ปีละสองคอกถ้าแฝดก็ปีละสี่โตต่อแม่
อืม
นี่ก็แฝดมา
ครับ
แต่มีแพะสาวมั่งก็มีออกตัวเดียวมั่ง
ตัวนี้ท้องหรือเปล่า
ก็ท้องไหมมันเพิ่งนี่ครับ ลูกก็สองตัวเพิ่งออกมา
เพิ่งสอบเพิ่งออกมา
ก็ได้ประมาณ เดือนกว่า
ครับ
แม่ก็ทับไม่แล้ว
อืม อันนี้คือหยังก่อนครับ
อะไรครับ
อาหาร
อาหารนี่ผมเปลือกถั่วครับ
เปลือกถั่ว
ครับเปลือกถั่วเขียว
เปลือกถั่วเขียว
ครับ
โอ้ไปหาซื้อจั่งใดหรือว่ายังไงครับ
ผมเก็บย่ำเอาครับของส่วนตัว
ของส่วนตัว
ครับถ้าบ่มีก็บ่ได้กิน
ครับ
อันนี้มันเปลือกมะขามเพราะว่าเขาแกะมะขามก็เลยเอามาให้
อืม
เสริมดีกว่าถิ่มครับ
ครับ ก็ แพะเขากินได้หลากหลายเนาะ
ครับ
อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะครับ
ครับ ส่วนใหญ่ผมปลูกหญ้าให้ครับ
ปลูกไว้หลายบ่ครับ
พื้นที่ตัวนี้ปลูกให้มันเป็นของควายหาไร่
ครับ
แล้วก็ของแพะประมาณ2 งานเป็นหญ้าหวาน
สอง เป็นหญ้าหวานเนาะ
ครับ
แพะ อ้วนดีนะครับเนาะ
ครับเนี่ยน้ำมักที่ผสมครับ
โอ้อ้วนทุกตัวเลยครับ
ผสมน้ำ
น้ำหมัก
ครับ
ผสมน้ำให้แพะกิน
ผสมน้ำแพะกินในทุกมื้ออันนั้นน้ำไปที่ผสมแล้ว
น้ำหมักจุลินทรีย์บ่
ก็เป็นพวกลูกยอบอระเพ็ดฟ้าทะลายโจรครับ
หมักเองบ่ครับ
ครับมักเอง
อืม
กากน้ำตาลและเกลือ
ครับ
ผสมมักได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง แล้วก็เอามาให้แพะผสมน้ำแพะกิน
โอ้ครับไปได้สูตรมาจากไหนครับ
ก็มีสูตรในกลุ่มแน่หมู่แน่ครับ
อ๋อ
ทั้งเฟซ เพิ่นให้สูตรมาเราก็เพิ่ม อย่างที่เขาบ่มีฟ้าทะลายโจรเราก็เพิ่มฟ้าทะลายโจรเข้าไปนำ
เพิ่มเติมเอาเนาะ
ครับ
อืมครับ
ฟ้าทะลายโจรก็ประมาณช่วยแก้ไขแก้หวัดหมดนะ
อืม ท้องหรืออ้วนเนี่ย
ท้องใกล้คลอดครับ สองแม่นี่แม่สาว
ท้อง ใกล้คลอด
ครับ แพะสาว อายุปีหนึ่ง
แม่พันธุ์ที่ว่า ผสมได้นี่จักเดือนครับ
ผสมได้ประมาณ4 เดือนขึ้นไปครับ
4 เดือนขึ้นไป
ครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์
พ่อพันธุ์เหรอครับ
พ่อพันธุ์ก็ประมาณ6ครับ ที่เขาผสม
6
แต่ส่วนมากก็จะผสมประมาณ10 เดือนขึ้น
ครับ
ทั้งตัวผู้ตัวแม่ อยากให้เขาสมบูรณ์เต็มวัย
ครับ
แต่ผมปล่อยคอกเพราะว่าปล่อยตามธรรมชาติ พอถึงเวลามันก็ผสมกันเองเลย
ตอนนี้อ้ายก็เลี้ยงแพะเป็นอาชีพเสริมเนาะ
ครับอาชีพเสริม
ครับ เราเฮ็ดหยังอยู่ครับ
มีนามีไร่ครับ
มีนามีไรเนาะ
แล้วก็มีควายพร้อม
ครับหลายอย่างเลยล่ะ
ครับ
ขายที่ก็ หลักแสนเนาะ
ครับ
ครับ ก็ถ้าเกิดมีคนสนใจครับ อยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับติดต่ออ้ายได้ที่ไหนบ้าง
ไอ้เบอร์โทรครับ 062-320-7914 ครับ
ครับสถานที่ตั้งนี่อยู่ไสครับ
อยู่อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์ครับ
ตำบ
ตำบลท่าข้าม
ลท่าข้ามเนาะ
ครับ
แถวนี้เขาเรียกกันหลายบ่ครับ
หลายครับ
หลาย
ตอนนี้น่าจะที่บริเวณหมู่ใกล้ๆประมาณเกือบ10คอก
10 คอก
ครับ
โอ้ เขานิยมกันเนาะ
ก็เพิ่งมานิยมเพื่อปีที่แล้วเขาเริ่มหลายครับ
ปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วคนตกงานกันหลายนะครับเนาะ
ครับเพราะว่าเขาเห็นผมเลี้ยงเขาก็ทยอยเลี้ยง เห็นผมเลี้ยงได้เงินหลาย เขาก็มาสืบถาม
ครับ
แหน่แล้วก็ไปรักษาซอยเขาแหน่
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ้ายนะครับ มากมากๆนะครับสำหรับความรู้แล้วก็วิธีการเลี้ยงแพะนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับครับ